ไปใส่ครับ
ฮะ
ไปใส่
ไปด่าลูกน้องดิ
ได้แล้ว
เออด่าแล้ววิวขึ้น
โอ้
ก็แบบเอาใครอะทำก็ทำไม่ทำก็ออกไปวิวขึ้นเลย
เออ เออ
ไปทำอย่างนั้นทำไมออกกันได้หมดเลย
เออ
ทุกวันนี้อยู่ครบมีเพิ่มด้วย
อยู่ครบ
มีมาสมัครเพิ่มอีก
<laughs> ไม่เยอะเหรอ
มาอีกโอ้โห
คอยจำนาสร้างเจ้าไปไหนเจ้าคนเลยเด้
เออ คือ ยิ่งดราม่ายิ่งดัง
ครับโอ
แต่ว่าที่เราทำอ่ะเราไม่ได้สร้างกระแส
้ ครับ
มันเป็นเรื่องจริงที่เราแบบว่าบริหารจริงๆนะ
ครับ ครับ
อ่ะมาดูหน่อยดิเป็นไงบ้าง
โอ้ฟังหอดรายการธรรมะพุ่นบ่ลูกน้องเจ้า
อ่ะนี่ฮะ เดี๋ยวรถจะเรียบร้อยไม่เรียบร้อยดูไอ้คนนี้ไว้นี่คนนี้
อืม
อันนี้ฮะรถเรียบร้อยไม่เรียบร้อยด่ามันนะ
อืม
อ่ะ อันนี้รถรอปล่อย
ครับ
รถรอปล่อยคันนี้ก็ดูมาดู เอาใหม่แม็กใหม่ยางใหม่
โอ้ ไม่ธรรมดา
คอกใหม่
ปล่อยกี่คันครับวันนี้
ฮะ
คนนี้ปล่อยกี่คัน
คู่ที่ 2คัน
สองคัน
อ๋ออ่ะอันนี้เป็นข้อเพลาลอย 3,000 นะ ล้อ RE 30พร้อม
โคตรสวยเลย
สวยเลยคันนี้ อ่ะนี่ก็น่าจะเป็นรถตำรวจมั้งเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เก็บงานเก็บอะไรมาเรียบร้อยแล้วคันนี้ นี่คันนี้เรียบร้อย
ใส่วาสีดาลูกน้องไปเห็นปากจะค้ำ
ฮะ
ไม่เห็นปากจะค้ำ
ขี้เกียจด่าแล้วเหนื่อย
โอ้
อันนี้เป็น4ประตูยีราฟแคะกำลังจะปล่อยแล้วเหมือนกันคันนี้ นี่คันนี้นี่
รถเยอะรถเยอะ
รถเยอะ
โอ้นี่เป็นระเบียบขึ้นแล้วนะเนี่ย
ฮะ
เป็นระเบียบขึ้นแล้ว
ก็นี่ไงเป็นระเบียบขึ้น
อืม
ดีขึ้นไงก็ต้องมา
ครับ
พูดมาจากันบ้าง
ครับ
แต่จะมาพูดอารมณ์เหมือนกับแบบสมมติบ้านคุณไฟไหม้
อ่า
ปิยะบ้านไฟไหม้
ไปดับมาท่านแล้ว
ไอ้เหี้ยไหม้ทั้งหวังเลยไอ้ห่ามันต้องตะโกนมันต้องแบบตามอารมณ์ตามสถานการณ์
ครับ อ่า
แต่อยากให้ดูที่เจตนา
ใช่ครับ
ว่าเจตนาเราอ่ะแม่งเป็นคนยังไงเป็นคนดีเปล่าเป็นคนจิตใจดีเปล่าไม่ใช่แบบดีแต่ปากเปล่า
ครับ อืม อืม ครับ
นะไอ้พวกปากแจ๋วระวังไว้
อืม อ่า
ระวังเจอผมสวน
จริงๆจริงๆไอ้ที่เห็น FC มาบอกว่าแล้วพี่ได้ทำ ป้ายติดบอกโซนไหมนี่ไงมีโซนดีโซนบิวอะไรมีบอกหมดแหละครับ
โอ้ยมีหมด มันมีหมด มีหมดแหละ
แต่เขาจะทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าการคุมคนเยอะๆอ่ะบางทีมันไม่ได้ง่าย
ไม่ได้ง่าย
มันก็ยากอยู่
อืม
นะ
สิบอกว่าไปหักตังหักตังลูกน้องเคยหักอีหลีจะเทือปะ
ไม่หักไปก็สงสาร
เออ
เขามีกันอยู่แค่เนี้ยไปหักอีก
อืม
ผมว่าพูดให้มันจบแล้วมันขาดทีเดียวจบง่ายกว่า
ครับ อืม
ไม่ต้องไปนั่งอะไรมากมาย
แมนครับ
นะ ไอ้พวกปากแจ๋วอ่ะตัวไหมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> เก่ง
ตัว อุ้ยเก่งอ่ะ เก่ง
ไม่เราไม่ต้องไปแก้ตัวเองหรอกเพราะว่า
ครับ
FC เราอ่ะจะคอยปกป้องเราเอง
แมนครับ
เพราะเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไง
ใช่ครับใช่
นะ
อืม
โอเคครับงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรให้ด่านะครับลูกน้องเรียบร้อยดีวันนี้นะครับสวัสดีครับ